สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการฟาร์มแบบ Atziri นะฮะ แบบนี้นะครับ โอเค เป็นเทคนิคนะครับ เราไปดูกัน กด F1 ขึ้นมานะครับ เพื่อดู frame time นะครับ จากนั้นก็ warp ไป map The Dog นะครับ สังเกต frame time ด้านบนนะครับ ถ้าขึ้นเต็มอย่างเงี้ย แสดงว่าไม่มีนะฮะเรากดไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ รอก่อนครับ ว่ามันจะขึ้น มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะบางทีมันบั๊กนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะอันนี้มันขึ้นกลายเป็นเต็มหลอดนะครับ แสดงว่าไม่มีครับ กดไปต่อได้เลย ไม่มีนะฮะ ขึ้นเต็ม อันนี้นะฮะ ขึ้นไม่เต็ม มีแน่นอนครับ อันนี้ เดี๋ยวเราลองมาวิ่งดูกันฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ เจอไหม หาให้ทั่วนะฮะ โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เจอไปแล้วหนึ่งรอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักสองรอบแล้วกัน โอเค เหมือนเดิมครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้ฮะ รอ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเต็มหลอดแสดงว่าไม่มีนะฮะ เปลี่ยนนะครับ แสดงว่าไม่มี โอเค เรารีต่อเลยครับ อันนี้มีนะฮะ มันขึ้นไม่เต็มนะครับ เราลองวิ่งดูกัน นี่นะครับ เจออีกแล้วนะฮะ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมครับ รอฮะ ขึ้นเต็ม ไม่มีนะ สังเกตนะครับ ถ้ามันมีไอตัวที่มันจะเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นตัวหลังนะครับ ไม่ใช่ตัวหน้า เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวหลัง ตัวหลังจะขึ้นไม่เต็ม อันเนี้ยแสดงว่ามี ลองดูนะฮะ ทางไหนวะ เจออีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับใน Facebook ขอบคุณครับ